ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้
สนับสนุนโดย ชาเขียวอิชิตัน น้ำตาล 0%ได้ประโยชน์จากชาคุณภาพ 100%
อีมนุษย์ล่องหนมึงเล่ามาเลยเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นยะ
ใช่ผัวหล่อนนะ โทรตามจิกฉันทั้งคืนเลยนะ
ใช่
โทรทุกๆ5 นาทีโทรยิ่งกว่าผัวฉันอีก
ถูกนี่เมื่อคืนถ้าหนูมีผู้มาหน่อยนะรับรองนกแน่แกไม่ต้องกินไม่ต้องอะไรกันเลย
นี่แกห่วงเพื่อนหรือห่วงผู้ยะ
ก็ทั้งคู่เลยแหละค่ะป้าแหม ทำอย่างกับป้าไม่ห่วงอย่างนั้นแน
บ้าเปลี่ยนเรื่องคุยต่อ
่ อะไรเลยอย่ามาเงียบเลยพูดมาเกิดอะไรขึ้นแก
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรได้ยังไง แกทะเลาะกันเหรอ
โอ้นั่นน่ะดิ
ก็แค่ไปงานเลี้ยงรุ่นแล้วก็เผลอติดลม แค่นั้นเอง
โอ้ย
โอ้ยแค่เนี้ยผัวหล่อนก็เล่นใหญ่เกิน ฉันน่ะตกใจหมดเลยแก
เดี๋ยว งานเลี้ยงรุ่น แกหมายถึงงานเลี้ยงรุ่นมัธยมอมเปรี้ยวอมหวานอะไรหรือเปล่า
อุ้ย นี่อีเจสทำไมแกตกใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยเหมือนกำลังจะได้มงกุฎอย่างนั้นแหละ
งั้นก็ แสดงว่าแก เจออีปิงผัวเก่าแกใช่ไหมแกไปอมไปอะไรมาหรือเปล่า
อีปิง แกมีซัมติงอะไรกับมันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เรื่องเดียวมันไม่ชอบมาพากลแล้วนะคะป้า
นั่นสิแกหายหัวไปกับผัวเก่ามาทั้งคืนเนี่ยใช่หรือไม่ ตอบ
ตอบ
โอ้ยพอพอนี่กดดันกันจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดสักหน่อยฉันก็แค่
แค่
ไปเจอเขาที่งานเลี้ยงรุ่นแล้วเขาก็ร้องไห้ ฉันก็เลยไปนั่งคุยด้วยเฉยๆ
ร้องไห้ ร้องไห้ อุ้ยถามอะไรแก
อีปิงร้องไห้สาเก็บใจอีชอยนะคะคุณแม่ค่ะ
อุ้ยอ่ะ
ฉันเนี่ยอยากให้อีเมียชะนีของอีปิงมันรู้จังเลย ว่าผัวที่มันนอนกอดนอนกกอยู่ทุกคืนเนี่ยมันกอดได้แต่ตัวแต่ใจเนี่ยมามั่วถั่วดำอยู่ <laughs> นี่ตู่ ไฟเนี่ยมันร้อนแต่ถ้าแกคิดจะเล่นกับของร้อนมันต้องเล่นให้เป็น แกตั้งใจฟังฉันนะ แกยั่วอีปิงไปเลยยั่วมันเข้าไปเลยนะแต่แกต้องรับปากว่าแกห้ามมีอะไรกับมันเข้าใจไหมพอแกยั่วมันไปปั่นหัวมันทีเนี้ย คลั่งทั้งผัวทั้งเมียแน่ <laughs> สะใจอะป้า
อุ้ยอีเจสอีบาปหนา แกไปสอนอีตู่แบบนี้ทำไม
เอ้าทำไมล่ะคะป้า
นี่ตู่ ฟังป้านะ เขาน่ะมีครอบครัวแล้ว ถ้าจะเอาความสะใจเอาตัวเข้าไปเล่นกับไฟร้อนๆแล้วก็ ระวังนะ แกจะไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งผัวรักหมอหมาของแก ก็จะไม่เหลือ
ป้าคะ ป้า
ว่า
พูดขนาดนี้ ขึ้นทะเบียนกรมศิลป์เลยไหมคะ
อีนี่
มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่
อีเจสแกเป็นที่นากันใช่ไหม
หนูด่าป้านั่นแหละค่ะ
เอาอีนี้ด่าฉันทำไม
นิดหน่อยเองป้าหัวโบราณมากๆเลยทีมันตอนทำกับเพื่อนเราตอนนั้นนะคะแทบจะกู่ไม่กลับอยู่แล้วคิดสิคะป้าคิดค่ะ
ก็คิดอยู่นี่แหละ แต่นี่ ประวัติศาสตร์มันจะต้องไม่ซ้ำ
ประวัติศาสตร์มันต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกัน
ประวัติศาสตร์ในวันนี้
จะแตกต่างจากวันนั้นนะ
รักของเราต้องทันสมัยอ้าว เรา
อืม
แล้วก็หั่นเป็น
หั่น
ครึ่งนี้หรือว่าครึ่
สักประมาณครึ่งนิ้วอ่ะลูก
งนิ้ว
อ่า ใช่อย่างนั้นเลย อย่างนั้นนะลูกเอาอีกสักสองสามหัวนะลูกนะ
ค่ะ
เมื่อคืนไปนอนไหนมาทำไมไม่กลับบ้าน พี่ปิ๊ง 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 พี่ปิ๊งหายไปไหนมา
จะอาบน้ำ
พี่ปิ๊งถามว่าหายไปไหนมาทำไมไม่พูดล่ะพี่ปิ๊ง ก็ตอบมาสิ
ปิ๊งเหรอลูก
อาบน้ำถามอะไรก็ไม่ตอบหายไปไหนมาทั้งคืนก็ไม่รู้
ค่อยๆคุยกันแล้วกันนะลูกนะ
ฉันเช็คหมดแล้วแกไม่เห็นเจอร่องรอยอะไรเลยแต่เมื่อคืนเนี้ยฉันเห็นในเฟซอีเมียเก่าตุ๊ดถั่วดำของมันไปด้วยนะ อีดาวแกว่า ถ่านไฟเก่ามันจะไม่คุใช่ปะวะ
ว่ะ
มา
เฮ้ยอีแจนฉันว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วนะแก
หรือว่าอีพี่ปิงเขาจะกลับไปหาอีเก้งเมียเก่าเขาวะ
เออจริง
อีกิฟอย่าพูดอะไรที่ฉันคิดได้ไหมยิ่งกูกลัวอยู่เนี่ย
แกก็ระวังระวังหน่อยละกันแกนางแจน เพราะว่าตอนที่แกท้องเนี่ยเขาก็ต้องประคบประหงมแกอย่างดีเพราะว่าเขาอยากได้ลูกแต่ตอนเนี้ยไม่มีลูกให้เขาแล้วเนี่ยระวังจะกลายเป็นหมาหัวเน่าเอา
จริงของแกว่ะอีดาว
โอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยลูกหลุดแกก็พยายามทำใหม่ดีวะยังสาวยังสวยเดี๋ยวก็ติดแก
ไม่เอาอ่ะมีลูกลำบากจะตายใครจะอยากอ้วนวะ
นี่แกจะยอมอ้วนหรือแกจะยอมเสียผัววะอีแจน
แกอ่ะ
นางแจนงานเนี้ยไม่มีใครช่วยแกได้นะนอกจากแกต้องลงมือทำเอง
คานน่ะ เล่นอะไรวะ
โอ๊ย เอาโทรศัพท์มาสิ
อ่ะ
เร็ว ดูสิว่าเบอร์อีกคนนึงมันจะรับไหม มันไม่รับอะแก
โทรใหม่โทรใหม่ โอ้ยอีเจนเบาๆหน่อยสิโทรศัพท์ฉันก็พังพอดีโอ้ย
สวัสดีครับ ใครครับ
ฮัลโหลอีตุ๊ดอีชั่วไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไงถึงชอบแย่งผัวชาวบ้านเขาอะ
อีแจนแกใช่ไหม
อีหน้าด้านหัดหาผัวเองซะบ้างนะไม่ต้องมาแย่งผัวคนอื่นเขา
นี่แกลืมไปแล้วใช่ไหมว่า คนที่แย่งของเข้ามาเนี่ย คือแกต่างหาก
แต่ตอนนี้พี่ปิงเขาก็คบกับฉันแกต่างหากล่ะที่ชอบแย่ง
เปิดเผยตัวแล้วสินะ อีแจน
ใช่กูเองแล้วมึงจะทำไมเหรอ
ก็ไม่ทำไม ว่าแต่แกจะโทรหาฉันทำไม เอาเวลาที่แกโทรหาฉันเนี่ยไปโทรหาผู้ของแกดีกว่าไหม เอ๊ หรือว่า ปิ๊งเขาหมดรักกันแล้วฮะ อย่างว่านะ คนมันหมดรัก จะเอาโซ่มาล่ามยังไงเนี่ยก็คงล่ามไม่อยู่หรอก
ปากดีนักนะมึงเดี๋ยวกูจะไปตบปากมึงถึงที่แหละรออยู่ที่นั่นนะเดี๋ยวกูจะรีบไปเลย
โอ้โหกลัวจะตายกลัวมากเลยกลัวจะไม่มาเนี่ย นี่นางชะนีป่า ระวังหลงเมืองนะมึง
เตรียมหน้าแหกได้เลยอีตุ๊ด
เออกูรอมึงอยู่รีบมาเลย
สนับสนุนโดย ชาเขียวอิชิตัน น้ำตาล 0% ได้ประโยชน์จากชาคุณภาพ 100%
เฮ้ยแก นั่นมันใช่ไอ้ปิ๊งผัวแจนปะวะ
ไหนวะ
เนี่ยที่ยืนอยู่กันสองคนอะ อีตุ๊ดน่ะเหรอ
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้
ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่างได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย อย่างน้อยฉันและเธอก็เคยรักเคยฝากหัวใจ ยิ่งได้รู้ว่าเธอไปกับเขา ลำบากได้รู้ว่ารักเริ่มจะกลับกลาย ถ้าทิ้งไว้ไม่นานก็คงแยกคงแตกกันไป ทบทวนกันดูสักทีดีไหม และเพื่อใจสักหน่อย แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อยค่อยพูดจา อย่าให้เหมือนเมื่อคราว ที่เราได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา ให้เธอและเขาเข้าใจและให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี